ทำไมเราถึงแบบสนิทกับครูก้องขนาดนี้
ก็ครูก้องก็เป็นคุณครูที่น่ารักมากๆ
ครูก้องจะมีเสียงหัวเราะตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะหัวเราะอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็จะแบบมีความสุขตามไปด้วยค่ะ
KruGong ก็เป็นบุคคลที่มหัศจรรย์ของโลกนะฮะ ทั้งในการขับร้องนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตนะฮะ
ครูก๊องเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมาก แล้ว performance คือแบบดีทุกอย่างดี pitch ทุกอย่างแบบใช่
เราสองคนตื่นเต้นมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ KruGong KruGong and Friends Charity Concert เนาะ
แกเป็นคนคุยสนุกแล้วแกก็เป็นคนชอบทำบุญชอบทำบุญแล้วแล้วแกเต็มแล้วแกเต็มตัว
ซึ่งอยากจะเชิญชวนทุกคนว่าให้มาร่วมกันเยอะๆนะครับ มาร่วมกันสนุกสนานด้วยในคอนเสิร์ตนะครับ แล้วเรายังได้อะไรไปด้วยน้องแนน
โอ้เราก็ได้บุญกลับไปด้วยสิคะเพราะว่าเราเนี่ยมาร่วมกันบริจาคเงินนะคะ เงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเนี่ยเราก็จะส่งต่อให้กับนักกีฬาคนพิการค่ะ
ใช่แล้วครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่รวมนักร้องคุณภาพ รวมลูกศิษย์ลูกหาอะไรของครูก้องนะครับ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยก็คราวหน้าก็อยากเชิญชวนมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่พลาดในปีนี้ครับ
โอ้ก็ดีใจที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่เรามารวมพลังกันนะครับเพื่อช่วยเหลือนะครับพี่ๆนักกีฬาวีลแชร์ทีมชาติไทยนะครับให้เขาได้ไปสู้ศึกนะครับในพาราลิมปิกเกมส์นะครับผม
ขอบคุณมากที่ชวนพี่จะมาทำบุญนะคะความรู้สึกที่ทุกครั้งมาร่วมงานกับก้องก็คือเห็นคนรักก้องมากมายพี่น้องที่มาในงานนี้แล้วก็แฟนคลับของครูก้องนะคะก็มาร่วมกันมากมายก็รู้สึกดีใจกับน้องด้วย
และทุกครั้งที่ก้องอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับทำบุญหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเราก็เลยมาจัดคอนเสิร์ตอย่างนี้กันเพื่อว่าเราจะเอาเงินตรงส่วนเนี้ยนะคะไปทำบุญให้คือตามประสงค์ของก้องอ่ะซึ่งมันไม่ใช่แค่ปีนี้ปีเดียวนะคะหรือว่าปีที่แล้วก้องก็อยากจะจัดต่อๆไปอีก
ทุกๆปี
ก็ถ้ายังไม่เบื่อก็มาดูหน้าเราเนี่ยคือมามามาได้ทุกปีเลยนะคะจะมาไหมคะปีหน้า
มาทุกปีค่ะ
แน่นอนครับ
เขาชวนก็มาแล้วค่ะ
มาอยู่แล้ว
แล้วเราก็เชื่อว่าแบบงานดีๆแบบนี้งานบุญอย่างเงี้ย จะมีศิลปินมาร่วมมากขึ้น มีคนดูมาดูเยอะขึ้นทุกๆปี แล้วเราก็จะไม่มีวันห่างหายไป
น่าไม่อยู่ฮอนี้แล้วนะ ไปอยู่ตึกนู้นแล้วนะ อ่าฮอใหญ่ Impact เลย
Impact คือปีหน้าเราอาจจะร้องกันคนละสองประโยคเท่านั้นแหละ เพราะว่า
คนเยอะมาก
ศิลปินเยอะมาก ทุกคนรักกอง
คอนเสิร์ตสองวัน
<laughs> มาทำบุญร่วมกันเนาะ
รู้สึกดีใจมากที่ KruGong ได้เชิญมาปีนี้อีกค่ะ แล้วก็สร้างความเฮฮาสร้างความบันเทิงให้กับผู้ที่มีจิตใจกุศลมาร่วมชมคอนเสิร์ตมาร่วมทำบุญในวันนี้ทุกๆคนมีความสุขกัน เดนก็เห็นคนอื่นมีความสุขมัมก็มีความสุขแล้วค่ะ
คอนเสิร์ตวันนี้นะคะคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นเป็นคอนเสิร์ตดีๆอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่ รายได้ทั้งหมดนะคะเราจะทำการกุศลด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มางานเนี้ยได้กุศลแน่นอนนะคะ
ยังไงก็ตาม คอนเสิร์ตดีๆอย่างนี้นะคะน่าจะเกิดขึ้นอีกหลายครั้งนะคะเพราะฉะนั้นคราวหน้า ถ้า ไม่ติดอะไรอย่าพลาดเชียวค่ะได้ทำบุญด้วยนะคะมีแต่เรื่องดีๆมีแต่เพลงเพราะๆค่ะ
เอ่อ KruGong ก็ได้มาช่วยทีม wheelchair racing ของเรา ซึ่งเป็นทีมนักกีฬาคนพิการที่เราทำเอ่อเตรียมทีมจะไปแข่งโอลิมปิกเนี่ย แล้วเราขาดแคลนทุนทรัพย์จริงๆนะครับ แล้ว KruGong ก็ ก็ช่วยเราหารายได้ทำทุกอย่างด้วยความเหน็ดเหนื่อย ชักชวนศิลปินมาจัดงานทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมซาบซึ้งมาก แล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากที่ได้รู้จักคนคนนี้ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็ดีใจที่ มีคนเห็นความสำคัญของทีมเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณ KruGong ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยครับ
ผมเป็นตัวแทนนักกีฬานะครับของทีมวีแชร์ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้ ได้มาร่วมโครงการดีๆกับคุณหมอแล้วก็ของ KruGong นะครับผมก็รู้สึกปลื้มปิติยินดีมากครับแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจของ น้ำใจที่มีให้ สำหรับโครงการนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้งานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับที่สำเร็จได้ก็เพราะว่าแรงใจแรงกายแรงเงินบริจาคจากทุกท่านนะครับยอดในวันนี้คือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทถ้วนนะครับผมได้ส่งมอบให้กับทีมนักกีฬา Wheelchair Racing แห่งประเทศไทยวันนี้แล้วเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณทุกท่านในน้ำใจ ในทุกๆอย่างที่ท่านได้โอนมาได้มาช่วยงานได้มาชมน้องๆศิลปินทุกๆคนขอบคุณศิลปินทุกๆคนขอบคุณนักดนตรีขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกๆท่านจริงๆไม่รู้ผมจะพูดอะไรแล้วขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มันดีมากๆเลยนะครับและขอบคุณ นักนักกีฬาด้วยนะครับ ให้ได้นำเงินตรงนี้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และได้เป็นกำลังใจให้กับคนพิการทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณมากๆครับ